สวัสดีครับ ผมอาจารย์ภูสิทธิ์วงหล่อสายชนนะครับ วันนี้ครับอยากมาชวนพวกเราคุยครับว่ารู้สึกไหมครับว่าพฤติกรรมของพวกเราเปลี่ยนแปลงไปครับนับตั้งแต่มีโควิดนับตั้งแต่เรื่องของ work from home ครับไม่ว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานอาหาร พฤติกรรมของการทำงาน พฤติกรรมของการเข้าสังคม หรือด้านของธุรกิจเราก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันครับ สิ่งเหล่านี้แหละเรียกว่า New Normal ครับ New Normal คืออะไรก็คือมาตรฐานวิถีชีวิตนะครับที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งได้รับผลกระทบจากเรื่องของวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น กลายเป็นมาตรฐานใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการใช้ชีวิตนะครับมาตรฐานในการทำงาน และมาตรฐานของการเข้าสังคมครับ ในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจครับเราก็จำเป็นนะครับจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจนะครับเรียกว่า New Business Model ครับให้เข้ากับ New Normal ของพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าอะไรเหรอเป็นปัจจัยนะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับเราเรียกว่า 4D ครับ D ตัวแรกครับเรียกว่า disease ครับก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับทำให้คนรู้สึกว่าตอนนี้ครับต้องมีเรื่องของ hygiene นะครับในธุรกิจที่เกิดขึ้นมากมายครับเช่นธุรกิจรับทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคต่างๆธุรกิจขายเจลขายแอลกอฮอล์ธุรกิจขายเกี่ยวกับผ้าหน้ากากต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีมากขึ้นแม้แต่รองเท้านะครับจะมีรองเท้าป้องกันโรคด้วยนั่นคือธุรกิจที่เกิดขึ้นครับของ New Normal นั่นเองจาก D แรกเรียกว่า disease ครับ D 2ครับดิจิตอลครับสังเกตไหมครับว่าวันนี้เราสั่งสินค้าเนี่ยทางระบบออนไลน์มากขึ้นหรือเรียกว่า e-commerce เรามีการสั่งอาหารผ่านแอปนะครับเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆเรามีการเรียนรู้ครับผ่านระบบ e-learning นั่นคือตัวของดิจิตอลครับทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมไปดังนั้นบริษัทนะครับจะต้องสร้าง New Business Model ครับที่มีช่องทางการจำหน่ายการบริหารบุคลากรการขายการระบบการทำงานต่างๆผ่านระบบดิจิตอลครับ D ที่3ครับเรียกว่า distancing ครับก็คือระยะห่างนั่นเองครับทางสังคมซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าการที่เราเจอวิกฤตครั้งนี้ทำให้เรามีการเว้นระยะห่างระหว่างกันครับตัวธุรกิจเองครับก็จำเป็นจะต้องมานั่งคิดนะครับว่าจะทำอย่างไรเช่นในเรื่องของร้านอาหารเราจะมีการจัดโต๊ะร้านอาหารอย่างไรครับให้มีระยะห่างระหว่างกันในโรงภาพยนตร์ครับการจัดที่นั่งจะทำอย่างไรในสนามบินในเครื่องบินนะครับสายการบินต่างๆก็ต้องมานั่งคิดเรื่องของ New Business Model เราต้องการลดการสัมผัสนะครับเราจะใช้ระบบพวกการสัมผัสให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับนั่นคือ D ที่3ส่วน D ที่4ครับเรียกว่า domestic ครับหรือภายในประเทศเราต้องยอมรับนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งผ่านตลาดต่างประเทศเป็นจำนวนมากทั้งฝั่งทั้ง supply และฝั่งของ demand ครับ ดังนั้นในเรื่องของดีนี้นะครับเราจะกลับมาพึ่งพาในประเทศมากขึ้นครับ เช่น ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจร้านอาหารที่สมัยก่อนเราพึ่งพาจากต่างประเทศ วันนี้ต้องกลับมาทบทวนนะครับว่าลูกค้าของคนไทยเขามีความต้องการอย่างไรบ้าง ในฝั่งของฝั่งวัตถุดิบครับ สมัยก่อนมีการ import นะครับสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้น เราต้องมาทบทวนนะครับว่าเราจะหาสินค้าวัตถุดิบในประเทศเป็นอย่างไร และอย่าลืมนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของแรงงานครับ ซึ่งสมัยก่อนเราต้องยอมรับนะครับ มีการใช้แรงงานทั้งแรงงานต่างชาติ และแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก วันนี้ต้องกลับมาทบทวนนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องใช้แรงงานในประเทศเป็นอย่างไรบ้างครับ จะเห็นนะครับว่าทั้ง 4D ครับ Disease นะครับ เรื่องของ Digital Distancing แล้วก็เรื่องของ Domestic ล้วนแล้วมีแต่มีผลนะครับทำให้เกิด New Normal ในฐานะที่คุณเป็นนักธุรกิจครับ คุณจะต้องมี New Business Model ครับ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ